สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมครับ หมายนาล้าง น้ำท่วมครับ วันนี้มาอยู่กับช่องบ่าวอีสานพาเลาะครับผม ฝากติดตามเพจและช่อง YouTube ด้วยครับ ชื่อบ่าวอีสานพาเลาะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ออกหมาย หาตีอย่าปลอมครับ ตีไปช่อนครับ ก็มาช่วยผมลุ้นหน่อยนะครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า โอเคครับนะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับสภาพหมายครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หมายหน้าหมาย กว้างครับ หมายสวยครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาลุยเลยครับผม ร้อย มาแล้วครับผม นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม ไซส์แวนๆครับผม ก็ประมาณสักสามขีด กว่าๆนี่นะครับ นี่ครับช่อน ช่อนหมายนาครับผม ไซส์ป๊อกๆครับปลาเค็มครับผม เมื่อกี้ บินเลยครับ กัดเราส่งสายนิดนึงครับแล้วก็วัดบินเลยครับเมื่อกี้คิดว่าหลุดแล้วครับ แต่ยังอยู่ โอเคครับนะฝากติดตามด้วยครับบ่าวอีสานพาเลาะครับผม ทั้งเพจทั้ง YouTube ด้วยครับผม วันนี้ก็มาออกหมายเช่นเดิมครับ หมายเดิมครับ ไซส์สวยๆครับปลาเค็มป๊อกๆเป็นแวนครับผม โอเคครับนะฝากติดตามด้วยครับผม